วันนี้จะมาพาทำยำส้มโอนะคะ สูตรโบราณ มาดูส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีส้มโอ นะคะ เป็นส้มโอขาวแตงกวา ซึ่ง ส้มโอหน้านี้เหมาะที่จะยำ เนื่องจากมันจะมีรสเปรี้ยวอมหวาน นะคะ หวานอมเปรี้ยวนิดนึง เหมาะที่สำหรับที่จะเอามาใช้ยำนะคะ อันนี้เป็นหอมเจียวนะคะ หอมเจียว กระเทียมเจียว มะพร้าวคั่ว คั่วไฟอ่อนๆนะคะ จะได้สีแบบนี้แล้วไม่ขมนะคะ สีอาหาร ในกล้องจะเข้มกว่าสีจริงนิดนึงนะคะ อันนี้ถั่วลิสง คั่วแล้วก็เทาะเปลือกออกนะคะ ใบมะกรูดค่ะ ซอยละเอียดนะคะ พริก ใช้ทั้งพริกแดงจินดา พริกขี้หนู แล้วก็ พริกแห้งทอดนะคะ กุ้ง จะใช้กุ้งแห้ง ทอดใช้กุ้งแห้งทอดแล้วตำป่น หรือว่าจะใช้กุ้งทอดแบบนี้ก็ได้ หรือใครไม่สะดวกจะทอดก็เป็นลวกก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผามะนาว ส่วน อันนี้คือน้ำปรุงนะคะ น้ำปรุงอันนี้ก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะนาว น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ นะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ปรุงให้ได้3รส เปรี้ยว เปรี้ยว เค็มหวาน เปรี้ยวนำ หวานตามแล้วก็เค็มนะคะ ก็จะใช้เป็นส่วนประกอบในการยำ เครื่องก็จะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค จ้ะ ใครที่สนใจจะทำรับประทานนะคะ บอกส่วนผสมไปแล้ว ส่วนอัตราส่วนนั้นก็ จะบอกว่ากะเอาได้ไหมอะ ไม่กะไม่ถูกเหมือนกัน เนื่องจากอันนี้สำหรับ รับประทาน4คนมันก็จะเยอะหน่อยอะนะคะ ส่วนถ้าเกิดบ้านไหนที่คนน้อยก็ ลดปริมาณลงนะคะ